ข่าวดีมาบอกด้วยล่ะแก๊ง นี่มีกระดาษ สัปดาห์นี้นะคะ ถ้าเกิดใคร ได้ที่แบบว่านักล่าฝันคนไหนนะคะ ที่ทาง commentator เนี่ยตัดสินว่าเป็นโชว์ที่ดีที่สุดนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ เรามีรางวัลมอบให้ด้วยค่ะ เป็นทางทรูนะคะ จะมีหูฟัง Beats รุ่น Solo Wireless มูลค่า หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ มอบให้ด้วยอย่างนี้นะ
สมมติว่าถ้าได้เปลี่ยนเป็นเงินได้ไหมครับผม
ค่ะ
ครูครูข่าวครับ
ของค่ะของ
ถ้าครูบอกอย่างนี้ตั้งแต่ตอนเช้านะครับ
จะตั้งใจอย่างดี
ไม่มีซ้อมแบบนี้เลยครับ
หูฟังเป็นยังไงอ่ะ
อ้าวเลย
อันไหน
ยิ้ม
เจ๋งๆนะ
ยิ้มขึ้นมาเลยอ่ะเมื่อกี้ยังซึมอยู่เลยอ่ะ
ล่าเริงกันเพื่อนเอาถึงว่าก็ต้องมีรางวัลเป็นสิ่งล่อใจเนาะ
เหมือนเด็กน้อยเชียว
เออแกงเอาให้ได้นะ
อยากได้รางวัล
ได้สแตมป์
แจกหกอันเจ็ดอัน
เอาดวงดาว
ค่ะคนเดียวค่ะเบสโชว์ แกงเอาให้ได้นะอยากอยากได้
มันต้องได้สักคนแหละเนาะครู
หารกัน
เต็มที่แล้วกันเนาะ ไม่ใช่เพราะอยากได้นะ
พลัง
เต็มที่เพราะ
แต่ฉันฉันว่าเพราะอยากได้เนี่ยแหละเต็มที่เลย
เออลองลองเออแบบเพราะอยากได้อย่าแล้วอย่ามีความว่าต้องทำให้ดีเพราะอยากได้แล้วต้องแข่งกับเพื่อนไม่ทำเพื่อเพื่อน
อืม
ถ้าคุณเล่นเพื่อเพื่อนคุณช่วยเพื่อนนั่นแหละตัวละครมันจะสนุกไปด้วยกัน เนาะ มีอะไร
โอเค
เหลืออะไร